พี่ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ เจ้าเบาเจ้าเบาเข้าเรื่องในประเด็นเลย
พี่หนุ่มอยู่พี่หนุ่มถามคนเดียวครับ
พี่หนุ่มมันอาจจะเดียว Happy birthday พีพีค่ะ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy birthday ครับพีพี อาพีพีอย่าไปเลย
ขอให้พี่ๆทุกคนแบบว่าปัง
แต่ชีวิตของพี่ก็ปังมาตลอด
ๆไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าวันนี้ we are worth it
ของเรายังไงบ้างครับพี่
มัน มันเกิดมันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี่
วันเกิดปีนี้เหรอครับผมก็ ยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สิบห้าคือเป็นเพศ
เป็นเจเพศ แต่ว่าดีที่มีคนอยู่ข้างกาย
ใช่
ทีมที่ดี จะพาเราผ่านเบญจเพสไปได้
มันจะไม่สำหรับพีพีกังมีความกังวลไหมจริง
ก็พี่ว่าไม่กังวลนะครับผมจริงๆพี่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตแหละครับผมพี่ว่าในชีวิตมันก็จะมีเรื่องที่ดีแล้วมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะปะปนไปอย่างเงี้ยตลอดไปครับผมไม่ว่าจะแค่อายุยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าแบบถ้าเรามีสติแล้วเราก็เอ่อตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากทำคิดดีทำดีอะไรเงี้ยพี่ว่าเราก็จะผ่านเอ่อช่วงเวลาร้ายๆไปได้
แล้วไปหมู่หรือยัง
อ่า
มีระวังไหม
ๆระวัง
มีระวังไหม ระวังคนใกล้ตัว
เอาอีกแล้ว
เรา
ถ่ายสี
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มีคนนี้
เออ
ที่นี่เขาเหรอที่นี่เขาเหรอ
แล้วไปไป
จริงๆอย่างอย่างผู้ใหญ่ที่บ้านมีความกังวลไหมยังมีผู้ใหญ่อาจจะมีความกังวลเราเราเป็นรุ่นใหม่
เออ
จริงๆแบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้กังวลนะครับผมเขาก็เชื่อว่าแบบพี่น่าจะเอาตัวรอดไปได้
คือว่าต้องมีมูเสริม
ต้องมีมู
เออ
ไม่ไม่ค่อยได้มูเลยครับผมแต่ว่าอาจจะมีทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าวันเกิดก็ไปทำบุญมาเหมือนกัน
ปีนี้ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมพี่
ก็ไม่ได้ซื้อซื้อซื้อไปปีที่แล้วแต่ว่าเพิ่งได้ปีนี้
หรือใครซื้อให้
ซื้อรถไปเพิ่งซื้อรถไป
เพิ่งได้ปีนี้
เพิ่งได้ปีนี้ ไม่รู้พี่ พี่ต้องมีรถไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาแบบเดี๋ยวเขาจะมาขิงพี่ไม่ได้
แล้วเขาช่วยเลือกไหมเขาแนะนำหรือเปล่า
เขาก็จะแนะนำในรุ่นที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าของงี้มันอยู่ที่ character ตัวเองมากกว่า
แล้วเราตามใจเขาไหม
เราตามใจเขาเรื่องอื่น
เออ
เรื่องรถไม่เชื่อเขาไหม
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
เออ
ลากดยังลากดยัง
รับมาแล้วครับเขาบอกให้พี่ซื้อรถสีชมพูอย่างเงี้ย พี่ก็งงอ่ะพี่
แต่ถูก
เอาไปด้วยไหมวันที่รับเอาไปได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไปครับผมก็ให้เนี่ยให้พี่บีไปแล้ว
อะไรก็มี
แต่หลายหลายคนโฟกัสถุงสีฟ้า
อะไร
ถุงสีฟ้า
มันคือ
ถุงอะไรอ่ะพี่
เอา
จำไม่ได้เลยอ่ะ อะไรนะครับ คืออะไรมันไม่สำคัญอยู่ที่ว่าแบบเขามาในวันสำคัญของเรามากกว่า
โอ้ อะไร เขาบอกอะไรเขาบอกอะไรเราตอนตีสาม
อะไรนะครับ
คอนคอนเซ็ปต์ต้องมาตีสามทุกปีเลยเหรอ
เขาบอกอะไรเรา
เขาก็บอกว่ามีความสุขมากๆครับผมเขาทำเขาเพิ่งทำงานเสร็จครับเป็นงาน
เออ
late พอดีเขาก็เลยแบบมาสาย
ก็คือเราเปิดพร้อมเปิดให้เขาตลอดเวลาเลยเหรอ เขามากี่โมง
บ้าล่ะ
เออมา
เราก็พร้อมเปิด
เขาเตรียมกับนี่มาหมดแล้ว
อ๋อ
หนูบอกแล้วไงต้องระวังคนใกล้ตัว
อ๋อ
แอบมาเปิดบ้านหนู
เออ
แต่แต่ costume เราก็คล้ายๆกันทุกปีเลยนะ
หมายถึงเอาวันเกิดใช่ไหมครับ
มันเกิด
ชุดนอน
เออ
ก็ตั้งใจแบบว่าก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คาดหวังแล้วแบบต้องมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะกะว่าอาบน้ำแต่งตัวนอนแล้วไง
ไม่ได้แต่งหน้าเลย
แต่ว่า ไม่แต่งหน้าแต่ว่าทา L'Oreal Paris นี่หน่อย
โอ้โห เก่งนะ
<laughs>
เป็น moment เราเนาะแบบน่ารักตลอดเลยที่เรา
ก็เออ
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าไม่ว่าผ่านไปกี่ปีอะไรเงี้ยเขาก็ยังมาเหมือนเดิมผมก็มีเซอร์ไพรส์ทุกปีอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณเขาละกันนะครับผมที่ที่อยู่ข้างๆคอย support กันมากกว่า
โปรเจกต์ของแฟนคลับก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันปีนี้ไฟกระพริบของจริงด้วยนะ
เยอะมาก ใช่ครับผมเยอะมากๆครับเหมือนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีเลยก็งงเหมือนกันครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ทุกๆครั้งแบบว่าเหมือนพอวันเกิดเราอย่างเงี้ยมันเป็นวันสำคัญของเราแฟนคลับก็ให้คุณค่ากับสิ่งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนละกันครับผมที่ที่แบบว่าทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้พีไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับผมแล้วก็เงินทั้งหมดที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบว่านั่งแกะกันอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะแบบ ยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั่งแกะกันอยู่ก็แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดก็ไปบริจาคครับ
โอ้ ตั้งใจจะไปบริจาคที่ไหนยังไงพีสำหรับ
ก็ปีที่แล้วไปบริจาคโรงพยาบาลนะผมเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวลองหาโครงการที่มันน่าสนใจดูครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดเลยครับไปบริจาคครับ
เออเป็นจำนวนที่มากเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาทั้งก่อนนะทั้งก่อนทั้งก่อน
ไม่รู้จะไม่ได้ ทั้งก็ประมาณหนึ่งล้านบาท
มันก็น่าจะเยอะแบบนั้น อนุโมทนาศาสตร์
ก็ถือว่าทำบุญด้วยกันพี่ๆด้วยครับผมพี่ทุกคนด้วย
อ่ะพี่แล้วปีอย่างปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษจะมีโปรเจกต์เมื่อไหร่จะเปิดมาโปรเจกต์ที่เราจะได้ติดตามกัน
มองพี่ดีแล้วมองพี่ดี
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบอกเขาไป
แฟนคลับเขาโทรหาแล้วนะว่าเราจะมีงานเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ที่จริงมันมีครับมันมีแล้วก็ กำลังทำอยู่ด้วยครับแต่ว่าเขาไม่ให้บอก บอกเขาก็ฟ้องหนู
อ๋อ
ฟ้องหนูเสร็จหนูก็ฟ้องพี่บีต่อ
การเลย
ใครใครเรียนสุดใครเรียนสุด
ใครเรียนสุด คนนี้เลย
ถ่ายรูป
ได้ครับ
โลกต้องต้องมีรูปสวยมาก
ตามต้องมีลูกทีหนึ่งสองดีลูก
มีกล้องนี้นะคะ
อ่ะพี่ อ่ะพี่ก็ไม่ต้องต่อ
ใครก็ได้เลยพี่นุ่ม
อ่ะพี่ก็ไม่ต้องไหนลูก
พี่หนุ่ม
อ่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวกี้กูจิ้นพี่หนุ่มอีก
ยะแต๋ว
แล้วแต่
ใช่พี่พี่ก็จิ้นเรื่องเดียวแต่
ต่อไป
คู่จิ้นยะแต๋วนะ
ก็ยินดี
ไม่ใช่ยะแต๋วจะได้
สามร้อยล้าน
จะเป็นคู่จิ้นยะจ๋า
ได้จ่ายผมนี่
มา
พิมพ์จ๋า
หนึ่งสองหนึ่งสองสอง
โอ้ยหนังตลกโอ้ยอยากดู
พี่ไปไป พี่ของ
ได้ครับ
ขอโทษขอโทษ
แปลก
ได้มาก ครับชุดวันนี้เออ เลิศ
พี่ครับขอตอนนี้
ครับ
พี่คะต้องพี่ทีนึงลูกพี่คะ
พี่พี่
โอเค
พลอยพลอยถ่ายแล้วเปลี่ยนสีได้ปะ
พี่พี่พี่ต้องนี้ด้วยค่ะ
พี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 
ครับ
กล้องนี้นะกล้องนี้ สองสาม
ชุดมันร้อนเนาะ
ชุดมันแบบว่าเหมาะกับสภาพอากาศ
มันร้อนเลยอ่ะ
มีวันนี้
ครับต้องไปแล้วครับ Happy birthday นะ
เอาไปว่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กี่ขวบ
ยี่สิบห้า ขอบคุณครับ
ชนิดาวงธนาภักดี รองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายขาย จี เอ็ม เอ็ม ที วี คุณมิ้นพิมพ์สิริทองร่มโพครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ครับ และคุณปอม
ร้อนมากไงพี่แบม
มันร้อนมากเนาะตัวนอกน่าจะร้อนน่าดูเลยอ่ะ
ครับ ใช
ถ่อดตัวนอกออกไหมหรืออะไรยังไง
ได้นิดเดียว
อ๋ออ๋อเหรอ นิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> ขอบคุณน้องพีพีครับแม่ชมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็